กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีกันก็คือมาพบกับช่องลุงใหญ่อีกแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้ออย่างเป็นทางการเนาะ ลุงใหญ่ก็ได้ออกมาทางนอกพี่น้องเนาะ เพราะว่าได้ฮู้คร่าวๆ เพราะว่าน้องครอบครัวอีกคนหนึ่ง ครอบครัวน้องคนหนึ่งที่ว่าบ่มีผู้นำพาเนาะ บ่มีผู้นำพา แบบว่าบ่มีเสาหลัก บ่มีพ่อ บ่มีผู้ใหญ่เนาะ เฮาก็ได้มาทักทายกับน้องเพิ่น เพราะว่าเฮาก็สิได้มาฮู้การเป็นอยู่ของน้องเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้เข้าไปถามกับน้องเพิ่นเลย เพราะว่าการเป็นอยู่เฮาก็ยังบ่ฮู้เทื่อเนาะ เพราะว่าลุงใหญ่หาก็มาครั้งแรก สิเข้าไปทักทายน้องเพิ่น แล้วก็ไปสัมภาษณ์น้องเพิ่นเลยเนาะพี่น้อง มาเลยพี่น้องเนาะ มาทักทายสบายดี สาวแก้วสบายดี โดย สาวแก้วมาก่อนแล้วอันนี้ โดย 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 สบายดีเนาะ โดย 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 เฮาก็ได้เข้ามาฮอดครอบครัวน้องเนาะ ก็พอดีว่าฮู้จักพอคร่าวๆ กับครอบครัวน้องไปแล้วเนาะ เพราะว่าน้องก็ขาดๆ เขินๆ บ่มีผู้นำพาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ลุงใหญ่ก็ได้ถามไถ่เข้ามา ก็มาเห็นสาวแก้วเพิ่นก็นั่งสัมภาษณ์น้องอยู่ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้สัมภาษณ์ไปฮอดไส แล้วก็สัมภาษณ์เรื่องหยัง เฮาก็ยังบ่ฮู้เทื่อ แต่ว่าลุงใหญ่ได้มาแล้วก็สิได้ขออนุญาตถามน้องเพิ่นก่อนเนาะ สาวแก้วเนาะ
โดย โดย ถาม
โดย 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 สบายดีอีกเทื่อเด้อน้องละ
สบายดี
โดย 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 น้องชื่อหยังลูก
ชื่อเตียน
เตียน โดย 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 อายุเท่าไหร่ลูก
17
17 ปี โดย ยังเป็นเยาวชนอยู่เนาะ น้องได้เฮียนแล้วบ่ลูก
ได้เฮียน
เฮียน ป.ใดลูกล่ะ
เฮียน ป.5
เฮียน ป.5 ตอนนี้น้องยังเฮียนอยู่บ่
ออกแล้ว บ่มีเงิน
โอ้ ได้ออกแล้ว การเฮียนได้ออกมาแล้ว เพราะหยังจึงได้ออกเฮียนลูก
บ่มีเงิน
บ่มีเงิน คือจังว่าบ่มีเงินลูก ครอบครัวมีไผ
ทุกข์ยาก
ทุกข์ยาก เอา พ่อแม่นี่เพิ่นบ่มีเงินหรือว่าเพิ่นบ่ส่งบ่ หรือว่าแนวใดน้องจั่งออกมา
เพิ่นบ่ส่ง
เพิ่นบ่ส่ง เพิ่นบ่มีเงินเนาะ พ่อมีบ่ลูก
พ่อเสียแล้ว
พ่อเสียแล้ว โอ้ แสดงความเสียใจนำเด้อลูกเด้อ
โดย
โดย กับพ่อเพิ่นเสียแล้วพี่น้องเนาะ ตอนนี้น้องอยู่กับไผ
อยู่กับแม่กับเอื้อย
จักคน
สาม
สามคน ครอบครัวน้องนี่มีสามคน
โดย
มีแม่ แล้วก็เอื้อย แล้วก็ลูกนี่เนาะ
โดย
โดย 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 อ้าว บาดนี้มันก็คือว่าการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้ บาดนี้ไผพาเฮ็ดลูก
เทื่อกะบ่มี
บ่มีผู้พาเฮ็ด อ้าว กินข้าวไสลูก
ไปหาขอเอา
ขอกิน
โดย
โดย บ่มีผู้พาเฮ็ด พ่อได้เสียไปแล้วเนาะ
โดย
โดย บ่มีผู้พาเฮ็ดพาทำพี่น้อง โดย อ้าว อันเอื้อยเด้ซะ เอื้อยก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะว่าเกี่ยวกับรถกับหยังเฮ็ดบ่ได้เนาะ
โดย
มีแต่แม่ญิงเนาะ โอ้ นี่ก็อีกครอบครัวหนึ่งพี่น้อง ลุงใหญ่ก็ได้สัมภาษณ์หลายเคสๆ มาเนาะ เพราะว่าขาดผู้นำพา นี่ก็คืออีกครอบครัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ สาวแก้วสัมภาษณ์เนาะ ใส่แหละสาวแก้ว
กะเรื่องข้าวเรื่องน้ำเพิ่นนี่แหละ
โดย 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 น้องว่าบ่มีผู้พาเฮ็ด
โดย
โดย บ่มีผู้พาเฮ็ดก็บ่มีข้าวกินเนาะลูกเนาะ
โดย
โดย แต่ละปีนี่แบบว่าถ้าเฮาเฮ็ดก็แบบว่าบ่มีผู้พาเฮ็ดแล้วก็ได้จ้างหรือว่าได้หาคนพี่น้องแถวใกล้เฮ็ดไถให้บ่รถนี่
โดย หาคนไถให้
โอ้ แบบว่าหาเพิ่นไถให้แล้วก็น้องก็พากันดำกับแม่
โดย
แต่ว่าเฮ็ดบ่หลายเนาะ นางามบ่ นาบ่งามบ่
บ่
โอ้ นาบ่งามพี่น้อง ที่ว่าเฮาได้มาเบิ่งกะเข้าเพิ่นทางนี้ก็เป็นโนนดินแห่เนาะสาวแก้ว ก็คือสิบ่ได้หลายดอก ได้กะ แต่ละปีกุ้มกินบ่ลูก
บ่กุ้ม
บ่กุ้มเนาะ ถ้าว่าข้าวน้องเบิดบ่กุ้มนี่ น้องได้ไปหาแนวใดบาดนี่
กะไปหาดอกไปหา
โอ้ ไปหาหน่อไม้ขุดจิหล่อ ไปขายบ่ลูก ถ้าบ่ขายเฮาก็ไปเปลี่ยนเอาเนาะ
โดย
โด ไปเปลี่ยนเอาเป็นข้าวสารหรือว่าแนวใด ข้าวสารเนาะ
ข้าวสารข้าวเปลือก
โดย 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 โดย
มีอยู่บ่แบบมื้อที่ว่าเจ้าบ่ได้กินแบบนี้ มื้ออดนั่นนะ
มีมื้อที่ว่าบ่ได้กินก็มีเนาะ
โดย
โดย อด แสดงว่ามื้อนั้นน่ะน้องบ่ได้ไปหาบ่ หรือว่าไปก็บ่ได้เนาะ
ไปมันบ่ได้
โอ้ มันบ่ได้ แล้วก็บ่ได้ขายมา แล้วก็น้องก็อดกินเนาะ
อด
โอ้ อดกินพี่น้อง ชีวิตของคนเฮาในนี่ก็มีเนาะสาวแก้วเนาะ
โดย
เพราะว่าทางลุงใหญ่ก็ได้สัมภาษณ์ไปหลายเคสแล้ว เพราะว่าเพิ่นก็ว่าก็มีแบบนี้คือกัน แต่ว่าครอบครัวนี่เฮามาเบิ่งสภาพแล้วนี่ขาดเลยพี่น้อง ขาดเสาหลัก ขาดผู้นำพาเนาะ
โดย
โอ้
คนเฮามันก็ต้นทุนบ่เหมือนกัน
โดย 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 ต้นทุนบ่เหมือนกัน
สิว่าเฮือนก็แม่นบ่ กลางคืนน่ะเขานอนบ้านบ่
กลางคืนก็นอนนา
นอนอยู่นี่
โอ้ นอนนี่
โดย
นอนนี่ประจำเลย
บ่
ไฟฟ้าก็บ่มี
โอ้ ขอโทษน้องอีก แต่ว่า ที่ลุงใหญ่มาเบิ่งนี่ คือบ่เห็นว่าห้องน้ำห้องในเพิ่นเนาะ
โดย
เวลาน้องเข้า แบบว่าน้องไปปลดทุกข์ปลดหยังไปห้องน้ำห้องในน้องไปทางใด โอ้ เพราะว่าน้องบ่มีห้องน้ำ
โดย บ่มีห้องน้ำ
โดย แบบว่าเฮาใช้น้ำใช้หยังใช้ไสสะลูก
น้ำก๊อก
โอ้ น้ำก๊อกแบบหยวมเอานะเนาะ
โดย
โดย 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 พี่น้อง
ใหญ่แต่คันไฟฟ้าเพิ่นก็ยัง
โอ้ ไฟฟ้าบ่มี ลืม ลืมเนาะ ไฟฟ้าเพิ่นบ่มีพี่น้อง
ไฟแสงอาทิตย์ก็บ่มีบ่
ไฟแสงอาทิตย์ก็บ่มี
บ่มี
โอ้
ถือว่าค่ำมาแล้วก็มืด
โดย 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 โดย
กินข้าวกินน้ำนี่ต้องกินแต่เว็น
ต้องกินแต่เว็น งุม
โอ้
ค่ำมา
งมกิน แบบว่า แบบเงินคำนี่ เฮาใช้จ่ายนี่ก็เอาใช้บาดนี่
บ่มี
บ่ได้ใช้จ่ายเลยเนาะ
โดย
โดย นี่แหละคือว่าน้องที่บ่ได้เฮียนต่อเนาะ สาวแก้วเนาะ
โดย แม่นแหละ
และน้อง ความหวังของน้องนี่อยากเฮียนอยู่บ่ อยากเฮียนต่อบ่
โดย อยากเฮียนต่อ
อยากเฮียนอยู่ หาแต่ว่าแม่บ่มีทุนเนาะ บ่มีแบบว่า บ่มีอุปกรณ์การเฮียนเนาะ บ่มีแบบ ตอนน้องย่านี่อยู่ ป.5 บ่หรือ ป.4
อยู่ ป.5
อยู่ ป.5 ถ้าน้องลงเฮียนนี่น้องต้องไปมัธยมได้นี่เนาะ
แม่น ก็อาจสิจบแล้วนะ
โดย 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 เนาะ
มันก็ 17 ปีแล้วเด้
โดย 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 หรือว่าน้องอยากเฮียนต่ออยู่บ่ อยากเฮียนอยู่
โดย อยากเฮียนต่อ
หาแต่ว่าเฮาบ่มีต้นทุนแล้วก็พ่อแม่ทุกข์ยากเนาะ ต้องออกมาซอยพ่อแม่เนาะ โอ้ย โต
อีกว่านี้เนาะ ถ้าเฮามีเงินกะ บางทีเนาะ น้องกะบ่ได้อยากไปไทยไปหยังบ่นะ
อยากไปอยู่
น้องคิดว่าถ้าไปไทยน้องสิไปเฮ็ดหยัง ไปเฮ็ดงานได้ก็ได้เงินมาแล้วน้องสิเฮ็ดหยัง สิไปซื้อลิ้นหรือว่าไปแนวใด
เฮ็ดงานมาไปเฮ็ดเฮือน
โอ้ น้องอยากได้เฮือน
โดย
เอ้า น้องยังบ่มีเฮือนอยู่บ่
บ่มี
โอ้ย หัวคิดเด็กน้อยพี่น้องเนาะ ขนาดคิดส่ำนี้ยัง โดย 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 คิดความคิดสร้างสรรค์พี่น้อง
โดย โดย
เพราะว่าน้องอยากได้เฮือนให้พ่อแม่ ให้แม่เนาะ
โดย
เพราะว่าน้องมีแต่แม่กับเอื้อย โดย ตอนนี้น้องแบบว่าซอยเวียกแม่ได้หลายอย่างบ่
โดย ซอยเวียกย้ายงัว
อ๋อ แบบว่าอยู่นำไฮ่นำนานี่ย้ายงัวแล้วก็ไปหาหน่อไม้เนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นบ่ลูก
เฮ็ดเป็น
โดย
เป็นเลยเนาะ โดย ส่ำนี้ 17 ปีแล้ว
เออ บางทีกับพวกคนมีฐานะแน่ก็บ่เป็นได้สาวแก้ว แม่น แต่ว่าน้องคนนี้เพิ่นว่าเฮ็ดเป็น ไปหาอยู่หากินได้
คนที่มีฐานะก็เพิ่นสิเอิ้นว่ายังน้อยอยู่
โดย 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 แต่ว่าน้องคนนี้ก็
ใหญ่แล้วเนาะ
ใหญ่แล้ว
เพราะว่าเฮาก็ฐานะเฮาก็ส่ำนี้เนาะ
โดย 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 โดย
อยากไปไทยนี่ก็มีบัตรมีเบอร์แล้วบ่นะ
บ่มี
บ่มีเงินเฮ็ดบ่
บ่มีเงินเฮ็ด
โดย
มันก็ยากเลย
ยาก ยาก
เนาะ
บ่มีเงินเฮ็ด
ใช้ราคาแพงเนาะ
การเฮ็ดบัตรก็ต้องใช้เงินอีก บัดนี้ถ้าเฮ็ดบัตร บัตรค่ารถอีกบัดนี้เนาะ
โดย
ที่เข้าประเทศเพิ่น
ถ้าสมมุติว่ามีคนอยากเฮ็ดบัตรให้เจ้านี่ แบบสิไปไทยนี่ เจ้าพร้อมสิไปบ่
โดย พร้อม
โดย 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 น้องก็ความหวังของน้องเนาะ
โดย ความหวังของน้องอยากไปหาเงินมาเฮ็ดเฮือน
โดย อยากได้เฮือนให้แม่
โดย
โดย
ตะกี้ข้อยคิดว่าทางหลังแล้วนี่ ข้อยคิดว่าเถียงนาบ่มีคนอยู่บ่ ข้อยว่าได้ลุงใหญ่
โดย
ข้อยคิดว่าเพิ่นไปนอน เข้านอนบ้านบ่คน คิดว่าบ่มีคนอยู่ได้นี่
โดย ว่าทางเฮาก็มาเป็นครั้งแรกเนาะ
โดย โดย
มาเป็นครั้งแรก เพราะว่าเฮาฮู้พอคร่าวๆว่าครอบครัวน้องเพิ่นขาดทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้อง
โดย
จุดหลักๆก็คือขาดผู้นำพา
โดย อีกอย่างก็มีแต่ผู้หญิงเนาะ
โดย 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 โดย
ถ้ามีผู้ชายก็ยังว่าอีกอย่าง
โดย ถ้ามีผู้ชายก็ยังว่าสิมีผู้พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
โดย โดย
แล้วก็มีผู้หาเงินมาจุนเจือครอบครัว แต่นี่น้องขาดเสาหลัก ขาดผู้นำพาพี่น้อง แถมน้องนี่ยังออกจากเฮียนมาตั้งแต่ยังน้อยๆเนาะ ออกมาเพราะว่าอยากมาซอยแม่ทำมาหากิน กะน้องก็เลยบ่มีความรู้ส่วนหลายนะ ก็มีความรู้อย่างเล็กน้อย เพราะว่าเฮาน้องก็บ่ได้เฮียนสูงเนาะ
โดย
โอ้ ได้ออกมานี่ก็น้องก็ความหวังของน้องก็คือว่าอยากได้เฮือนเนาะ
โดย
โดย อยากได้เฮือน
โดย
อยากได้เฮือนให้แม่
อยากได้ไฟเข้ามานาได้เนาะนะ
โดย อยากได้ไฟแน่
โอ้
มันจั่งใช้สะดวกสบายเนาะ เพราะว่ามันแบบว่าสบายหยัง เพราะว่าเฮานี่กลางคืนเฮาต้องแบบ
โดย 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 โดย
แบบเจ็บเป็นเอ็นอุ่นว่าซั่นซะ
โดย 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 ไกลหมู่ชาวได้นี่เนาะ
โดย
เถียงเพิ่นก็อยู่นอก อยู่นอกเพิ่นเนาะ
โดย ทางเจ้าก็มีโทรศัพท์อยู่บ่นาง
บ่มี
อ๋อ ใหญ่ปานนี้ยังบ่มีโทรศัพท์ลุงใหญ่เนาะ
นี่แหละเพิ่นว่าเนาะ
โดย ก็สิยากไปอีกหนึ่งเนาะ
ยากไปอีก
แบบหนึ่ง เพราะว่าถ้าเฮามีโทรศัพท์เฮาก็สิง่ายเวลาเจ็บเป็นเนาะ
โดย โดย โดย
แถมยังบ่มีฟืนมีไฟอีกนะ
ว่าน้องก็สิบ่ทันหมู่นั่นเนาะ
โดย โดย
ว่าสิบ่ทันยุคนี้ ยุคนี้เขาก็ไปฮอดไสแล้วเนาะ แต่ว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่ฮู้บ่ทราบพี่น้อง อยู่แต่ไร่อยู่แต่นา เพราะว่าทุกข์ยาก
ครอบครัวมันบ่คือหมู่เนาะ
โดย โดย โดย
ทางเฮาขาดเคิน
น้องหมายว่าคิดอยากได้อยู่บ่ โทรศัพท์มันหยังกะ
โดย คิดอยากได้อยู่
อยากได้เนาะ แบบว่า
บ่ได้ใช้เนาะนางเนาะ
โดย
เห็นหมู่ลิ้นนี่ รุ่นเดียวกันลิ้นโทรศัพท์นี่น้องคิดแนวใด
คิดอยากลิ้น
โอ้ คิดอยากลิ้น คิดอยากได้ โดย หากแต่ว่าน้องก็
บ่มี
มาบ่มีเนาะ บ่มีก็เลยอย่าไปก่อน
อด
โดย อด
โดย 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 พี่น้อง น่าสงสารน้องเนาะ สาวแก้วเนาะ
โดย
โอ้ย ทางเฮาก็เนาะ บ่มี ถ้ามีก็เพราะว่าสิช่วยน้องได้
โดย มีแต่ส่งกำลังใจให้เพิ่น
โดย มีแต่ว่า
สู้ๆ ต่อไป
ส่งกำลังใจให้น้องเพิ่น
โดย
และให้น้องเพิ่น
อีกอย่างสู้ๆ เนาะ โดยถ้ามี FC ท่านใด
โดย โดย
เข้ามา โดย รับชมทางช่องซุมเฮาเนาะลุงใหญ่
ถ้าสงสารน้องเพิ่นเนาะ
โดย ถ้าสงสารน้องเพิ่นก็อยากมาช่วยเหลือทางเพิ่นก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อ
โดย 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 ให้ติดต่อสื่อสารมาทางช่องเฮาเนาะ ช่องสาวแก้ว หรือว่าช่องลุงใหญ่เนาะ
โดย
ที่ได้มาสัมภาษณ์น้องมื้อนี้เนาะ เฮาก็ยินดีที่เป็นสะพานบุญให้เนาะสาวแก้วเนาะ
โดย โดย
โดย เพราะว่าเฮาก็ได้เข้ามาสัมผัสกับครอบครัวน้องเพิ่น
โดย
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็เห็น ก็เห็นไป
ความเป็นจริงเนาะ
โดย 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 เป็นความเป็นจริงแล้วพี่น้องเนาะ เพราะว่าน้องเพิ่นก็ด้อยโอกาสนั่นแหละพี่น้องเนาะ เว้าง่ายๆก็เป็นเด็กบ้านนอกที่ว่าบ่ฮู้ภาษา มันยังได้ว่าอยู่ทั้งไฮ่ทั้งนา ขาดการเรียน ขาดการศึกษาเนาะ เฮาก็อยากสนับสนุนน้องเพิ่นอยู่ แต่ว่าเฮาก็ซอยได้ก็พอได้แต่ว่าเผยแพร่เนาะสาวแก้ว
โดย โดย
โดยเฮา
ทางเฮือนถามอีกหน่อยหนึ่งเนาะลุงใหญ่
โดย โดย โดย
ทางเฮือนเจ้านี่อยู่ในบ้านผู้ได้มีบ่
บ่ บ่มี
อ๋อ มีแต่ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นา
มีแต่อยู่นา
โดย
บ่มีเฮือนมีซานอยู่พุ่นเนาะ
ขออนุญาตถามอีกเนาะ ว่าตอนพ่อเจ้าเสียนั่น เพิ่นเสียอยู่นี่เลยบ่ อยู่เฮือนหลังนี้บ่
โดย
โดย อยู่เถียงนานี่เนาะ
โดย เสียอยู่นี่เลย
โดย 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 พี่น้อง เพิ่นก็อยู่เถียงนา เพิ่นบ่ได้มีเฮือนเนาะ เพิ่นบ่มีเฮือน เพิ่นอยู่นี่ ก็ขาดเขินทุกอย่างเลยพี่น้อง แทบว่าสิบ่มีหยังเลยเนาะสาวแก้วเนาะ ครอบครัวเพิ่นบ่มีผู้ชายผู้นำพา เฮาก็เป็นกำลังใจให้น้องเนาะ เฮาก็มีน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้น้องเนาะน้องเนาะ อ่ะ เป็นกำลังใจเด้อเด้อ โดย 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 เพราะว่าเฮาก็บ่มีหยังให้เนาะ ทางทีมงานเฮาก็อยากช่วยเต็มที่เลยพี่น้องเนาะ
โดย
เฮาจังได้เข้ามาสัมภาษณ์น้อง เพื่อว่าเผยแพร่คลิปนี้ไปฮอดแบบว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากช่วยน้อง โดย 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 เพราะว่าจุดหลักๆของเฮาก็บ่มีหยังแอบแฝงดอกเนาะสาวแก้วเนาะ ก็คือว่าอยากให้น้องเพิ่นนี้มีอยู่มีกิน แล้วก็มีคนยื่นมือเข้ามาซอยเหลือครอบครัวเพิ่น แล้วก็ทางทีมงานเฮาหรือว่าทางช่องของสาวแก้ว ทางลุงใหญ่ก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าทางเฮาก็ได้โอ้ลมกับน้องเพิ่นพอสมควรแน่เนาะสาวแก้วเนาะ
ก็สิได้โอ้ได้ลมเพิ่นก็พอประมาณนี้แหละ
โดย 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 โดย
ก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเนาะ
โดย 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 ก็
เจ้ากินข้าวกินน้ำนะบ่ลูก
ยัง
น้องเพิ่นก็ทันได้กินข้าวสาวแก้ว เฮาก็
เพิ่นสิอยากข้าวเนาะ
โดย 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 เฮาก็ขอขอบมกขอบใจน้องเพิ่นเนาะ โดย ที่ให้เฮาสัมภาษณ์ แล้วก็ขอสำบายดีเด้อเด้อ โดย โดย สบายดีลูก
สบายดี
โดย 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 เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้โอ้ลมกับน้องไปก็พอสมควรแหละพี่น้องเนาะ ก็คือสิได้ฮู้ได้ทราบนำกันว่าครอบครัวน้องเพิ่นขาดทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้อง ขาดแทบว่าหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย เพราะว่าขาดเสาหลักและขาดผู้นำพาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เห็นใจน้องเพิ่น เฮาก็ได้แต่เห็นใจ เฮาก็ซอยเหลือส่ำเฮาซอยได้เนาะพี่น้องเนาะ ลุงใหญ่ก็บ่มีหยังเนาะ สุดท้ายลุงใหญ่ก็ขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ให้เกียรติติดตามช่องลุงใหญ่อยู่ ก็ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงใหญ่แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่ไปหาคลิปต่อๆ ไปมาให้พี่น้องรับเบิ่งรับชมกันเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องพบแต่สิ่งดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ อยู่เย็นเป็นสุขนำครอบครัว สร้างลูกปลูกขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้อง